สำหรับข้อ สิบห้า นะครับ อันนี้มันเป็นการ การหารเลขยกกำลังนะครับ ดูจากตรงนี้ก็คือมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายหาร และดูจากลักษณะโจทย์ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ มาดูกันเลยครับว่าไม่ยากทำไมถึงว่าไม่ยากครับ แล้วก็จัดการในทีละส่วนก่อนนะครับ เนื่องจากตรงนี้มีแค่ x กับ y เอง ในส่วนแรกครับผมก็จะจัดการในวงเล็บแรกก่อนนะครับ ก็หวังว่าคงยังไม่ลืมนะครับ ถ้าเลขยกกำลังนะครับ ลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่จะแจกแจงลงไปในวงเล็บได้เลยนะครับ โดยการคูณใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับพจน์แรกนะครับ พจน์แรกเราคือ x กำลังลบสองครับ แต่เราจะคูณอะไรเข้าไป เราจะคูณลบสี่เข้าไป เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็น x ยกกำลังเขียนเลยนะครับ ลบสองคูณลบสี่ได้ แปด นะโอเคนะครับ ถัดไปเลยครับเป็น y ยกกำลัง เท่าไหร่ครับ สิบสอง เพราะว่าสามคูณสี่ได้สิบสองนะครับลบสามคูณลบสี่ได้สิบสองนะครับ เสร็จแล้วข้างล่างเช่นเดียวกันครับ ข้างล่างเปลี่ยนไปเลยครับ เตะลบสองลงมาครับ นี่นะลบสองนะ เตะลงมานะครับ เป็น x ยกกำลัง x ยกกำลังสิบสอง ส่วน y ก็ยกกำลังสองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่พอเข้าใจแล้วนะครับ ก็หยุดวิดีโอไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำเองไปเลยนะครับ แล้วก็รอรอดูเฉลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจค่อยค่อยมานั่งดูวิธีนะครับ ดูแนวคิดจากผมนะครับ โอเค ต่อไป หาร นะครับ พจน์หลังทำเหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตเขียนเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะพอได้กันอยู่แล้ว x ยกกำลังลบสิบ y ยกกำลัง ลบสอง อ่าใส่วงเล็บก่อนปึ๊บปึ๊บ เป็นวงเล็บ x ยกกำลัง ลบสี่ y ยกกำลังหกปึ๊บ อ่ะไม่นี่หายซะงั้น ปึ๊บส่วนด้วย อันนี้ก็คือ x ยกกำลังหก y ยกกำลัง แปด นะครับ เสร็จแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็จะจัดการทีละชุดก่อนคือ อันนี้คือชุดที่หนึ่ง อันนี้คือชุดที่สองครับ เป็นชุดฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วกันครับ ครับ จัดการคำว่าจัดการของผมคือ คือยังไงครับ คือแบบนี้จัดการก็ คือมันแล้วแต่นะครับ มันทำได้หลายวิธี ใครจะเปลี่ยนหารตรงนี้เป็นคูณก่อนก็ได้ แล้วกลับเศษเป็นส่วน ค่อยจัดการรวดเดียวทั้งหมดก็ได้ แบบนี้แล้วกัน ผมเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกันครับ สมมติในข้อนี้นะครับ เนื่องจากว่าเรามองที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นลักษณะของโจทย์ โจทย์อะไรครับ โจทย์เศษส่วนนะครับเป็นเศษส่วน ถ้าเป็นเศษส่วนการหารเศษส่วนนะครับ เราจะเปลี่ยนหารเป็น เปลี่ยนหารเป็นอะไรครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ อันนี้เครื่องหมายคูณนะครับอย่าสับสนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีแล้วกัน นี่คือเครื่องหมายคูณนะครับ คูณกับ พอเราเปลี่ยนหารเป็นคูณเสร็จปั๊บตรงนี้นะครับนี่เปลี่ยนหารเป็นคูณครับ เป็นเรื่องของความรู้เรื่องเศษส่วนนะครับง่ายๆ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนนะครับ โอเคกลับเศษเป็นส่วนดูนะครับ ไอ x ยกกำลังหกมันก็จะมาอยู่ข้างบนนะครับ y ยกกำลังแปดก็จะขึ้นมาอยู่ ข้างบน หารเห็นลอกมายาวๆนะครับ ลอกมาก่อนนะครับ จืบจืบลอกมาก่อน แล้วก็อันนี้ก็ x กำลัง ลบสี่ y กำลังหกนี่ที่ที่ผมไม่ได้เขียนวงเล็บเชื่อมหรืออะไรทั้งหลายแหละคือเขียนตัวแปรต่อกันเลยนี่น่าจะ หวังว่าเข้าใจนะครับ ก็คือมันเป็นการคูณกันนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วพอเราเปลี่ยนเป็นคูณเสร็จนะครับเอาปากกาผมหายโอ้อยู่นี่ โอ้ พอเปลี่ยนเป็นคูณเสร็จปุ๊บ การคูณเศษส่วนแล้วก็ข้างบนคูณข้างบน ข้างล่างคูณข้างล่าง หรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วผมจะจัดการยุบครั้งเดียวนะครับ ดูครับหลักการยุบครั้งเดียวผมคือแบบนี้ครับ ไปพิจารณาที่ฐานเป็น x ก่อนนะครับ ดูฐานเป็น x ดูที่พจน์แรกเลยครับ พจน์แรกเป็นอะไรครับ เป็นแปด คูณกับอะไรครับ คูณกับ x กำลังหกอ่าหวังว่าคงจำได้นะครับ คูณกันจับเลขชี้กำลังมา บวกกัน เสร็จแล้วครับ i ไปดู x เหมือนกันที่อยู่ข้างล่าง ไอ x ที่อยู่ข้างล่างนี่ ดูนะ มันกำลัง มันกำลังหารกันใช่ไหมครับ กับไอตัวที่อยู่ข้างบน พอเข้าใจไหมครับ หมายความว่า x กำลังแปดคูณ x กำลังหกนี่กำลังหารด้วย x กำลังสิบสองกับ x กำลังลบสิบกับ x กำลังลบสี่ผมจะดันขึ้นข้างบนให้หมดครับ จากตัวแรกครับ x กำลังสิบสองครับ ถ้าเป็นบวกก็ดันขึ้นไปก็จะเป็น ลบสิบสอง ตัวถัดมาครับ x กำลังลบสิบดันขึ้นไปก็จะเป็นบวกสิบ ต่อไปครับ x กำลังลบสี่ดันขึ้นไปก็จะเป็นบวกสี่เอาแบบนี้เลยนะครับ พูดมา มาน่าจะ สองสาม อี พี ที่แล้วนะครับ น่าจะได้พูดเรื่องนี้อยู่ดันขึ้นดันลงนี่แหละครับ ต่อไปครับ จัดการกับ y ครับ ตั้ง y ตัวแรกเลย y ตัวแรกคือสิบสอง ฟริงมาดูฝั่งนี้คือกำลังแปดโอเคบวกแปด จัดมา ส่วนที่นี้ข้างล่างครับ เราจะดันขึ้นข้างบนครับ y ตัวแรกที่อยู่ข้างล่างคือ y กำลังสองดันขึ้นก็เป็นลบสองตัวถัดมาก็ บวกสองตัวถัดมาก็ลบหกนะไปดูเองนะครับ ถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ว่าไอ้ลบสองบวกสองลบหกมาจากไหน เสร็จแล้วครับยุบไปเลยครับ x ได้เท่าไหร่ครับอ่าบวกกันมาเลยครับนี่ปื๊ด ไม่น่าใช้สีนี้เลย มองไม่เห็น แปดบวกหกลบสิบสองบวกสิบ แปดบวกหกได้สิบสี่ลบสิบสองได้สอง บวกสิบได้สิบสองเป็นสิบหกนะครับ x ยกกำลัง สิบหก y ครับ จัดการเลยครับนี่จึงจึงไปแล้ว ยี่สิบอ๋อ ยี่สิบลบหกได้สิบสี่เป็น y ยกกำลังสิบสี่ตอบเลยครับข้อนี้ครับ x ยกกำลังสิบหก y ยกกำลังสิบสี่นะครับจริงๆแล้วข้อนี้ก็มีช้อยนะครับแต่ผมก็ตัดออกไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็เริ่มกันที่ข้อต่อไป ข้อสิบหกนะครับ สำหรับข้อสิบหกนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับข้อสิบห้านะครับไม่ต่างกันนะครับผมว่า น่าจะมาในแพทเทิร์นเดียวกันเลยคือใช้ความรู้ลักษณะเดียวกันแต่ก็จะต่างกันนิดหน่อยตรงลักษณะของการตอบเพราะเขาไม่ได้ถามว่า เขาไม่ได้ให้เราจัดในรูปอย่างง่ายอย่างเดียวแต่พอจัดเสร็จแล้วเขาให้เราไปเปรียบเทียบว่าเลขชี้กำลังของ x y z เป็นเท่าไหร่แล้วค่อยไปหาค่าของเลขชี้กำลังไปดำเนินการกันแบบที่ผมวงสี่เหลี่ยมไว้นะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะยากอ่าเราไปดูกันพร้อมๆกันนะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่ได้แล้วหยุดไว้เลยครับผมว่าแนะนำอยากให้หยุดไว้นะครับจะได้ซ้อมตัวเองนะครับฝึกตัวเองนะครับเพราะมันไม่ต่างเลยกับข้อที่แล้วนะครับ อ่ามาดูกันครับ ทีนี้เฉลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เลขยกกำลังข้างนอกตบลงไป ตบลงไป ตบลงไปเลยครับพจน์แรกได้ x ยกกำลัง ลบสี่นะครับลบสี่ y ยกกำลัง ลบสอง ปาบ ทีนี้สองครับเป็นสองยกกำลัง ลบสอง z ยกกำลังลบสองอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่ว่าเอาไปลงใส่แต่ตัวแปรมันใส่กับต้องใส่กับตัวเลขด้วยนะ วงเล็บแบบนี้คือการคูณผมจะแทนด้วยจุดแล้วกันครับเขียนง่ายดี เป็น y กำลังลบ สาม z กำลัง ลบหก ป้าส่วนตัวนี้ก็คือ x ยกกำลัง ลบเก้าเช่นเดียวกันครับคูณเปลี่ยนเป็นจุดแล้วกัน เป็น z กำลัง ลบสี่ x กำลัง ลบแปด และข้างล่างครับก็คือ y ยกกำลังลบสิบสอง เสร็จแล้วครับจัดการเหมือนข้อที่แล้วครับเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นการคูณหมดอยู่แล้วพอเป็นการคูณหมดเราก็ไม่ต้องมีสีในเรื่องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน อ่ะผมจะโฟกัสไปที่ตัวเลขก่อนนะครับสองกำลังลบสองมันอยู่ข้างล่างใช่หรือไม่พอจำได้ไหมครับถ้าอยู่ข้างล่างยกกำลังติดลบดันขึ้นข้างบนก็ยกกำลังเป็นบวกสองทันที เพราะฉะนั้นสองกำลังลบสองซึ่งอยู่ตัวส่วนพอดันขึ้นข้างบนเป็นสองกำลังสองหรือสี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเขียนสองกำลังสองก่อนนะครับต่อไปครับพิจารณาที่ฐานเป็น x ฐานเป็น x พจน์แรกคือลบสี่ยึดไปก่อน อยู่ไปก่อนนะครับ x กำลังลบสี่ เสร็จแล้วมองข้างบนครับมองข้างบนฟืบมองไปเลยครับตัวที่ข้างบนมี x ไหมมีฐานเป็น x ไหมมีครับคือยกกำลังอะไรนี่ ลบแปด บวกกับลบแปด หรือลบแปดนั่นเอง งงไหมครับเคยเขียนให้ดูแล้วไม่เป็นไร ดูนะคำว่าบวกจริงๆฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมา มาบวกกันแบบนี้ บวกลบเป็นลบเหมือนเดิมไหมครับเป็นลบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมเขียนลบเลยครับ ผมเขียนเป็นลบแปดเลยได้ไหมครับ ได้นะเพราะว่าบวกลบเป็นลบอยู่ดีผมก็เลยชอบจำแบบนี้ครับว่าเอถ้าอยู่ข้างบนเหมือนกันเนี่ย ผมจะดูเครื่องหมายข้างหน้าเลยอย่างลบสี่ก็ลอกมาเลยลบสี่ลบแปดผมก็ใส่ลบแปดไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่องหมายอะไรมันก็คือบวกผมก็จะเขียนบวกแปดเข้าไปแบบนี้พูดง่ายคือเอามาต่อกันเลย แต่ถ้าตัวไหนก็ตามที่อยู่ข้างล่างแล้วดันขึ้นมาเครื่องหมายจะเปลี่ยนครับอย่างข้อนี้ครับเรามาดูฐานเป็น x ที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยมีใครที่หลุดมาครับมี x กำลังลบเก้าผมดันขึ้นข้างบนเป็นใครเป็นบวกเก้า โอเคต่อไปครับ พจน์ฐานที่เป็น y ฐานที่เป็น y ดูข้างบนก่อนครับดูข้างบนพจน์แรกคือใครคือลบสองดูเหลือบสายตามาฝั่งขวาครับมีไหมมีครับมีคือ y กำลังใคร y กำลังลบสามผมบอกแล้วว่าให้เครื่องหมายมาต่อกันเลยครับสองลบสาม ข้างบนหมดยังหมดแล้วดูข้างล่างครับข้างล่างมีไหม y มีครับมีคือใครนี่คือลบสิบสองดันขึ้นข้างบนก็เป็นใครเป็นบวกสิบสอง อ่ะต่อเลยครับ z ครับ z ข้างบนยึดตัวไหนยึดตัวแรกสุดคือลบหกก็ z กำลัง ลบหกตัวถัดมาคือคือใครนี่ต่อกันเลยเห็นเห็นคือใครนี่คือลบสี่ก็ต่อกันเลย ส่วนข้างล่างมีตัวหนึ่งครับคือลบสองดันขึ้นเป็นบวกสองแบบนี้ โอเค ทีนี้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะขีดละปื้บมาฝั่งนี้นะครับข้ามมาฝั่งนี้ สองกำลังสองใช่ไหมครับสองกำลังบวกสองที่ผมเขียนก็คือสองกำลังสอง สองกำลังสองได้สี่อ่าต่อไปครับ x ยกกำลังอะไรครับลบสี่ลบแปดบวกเก้าก็คือลบสิบสองบวกเก้าได้ลบสาม ไปดูต่อไปครับ y ยกกำลังลบสองลบสามบวกสิบสอง ลบสองลบสามคือลบห้าบวกสิบสองได้เจ็ด z ยกกำลัง ลบ แปดอ่าตอบเลยไหมครับแบบนี้ โดยหลักการแล้วโดยส่วนใหญ่นะครับ อ่าถ้าเราจะตอบให้มันน่ารักหน่อยก็คือเลขชี้กำลังต้องเป็นอะไรครับ เลขชี้กำลังต้องเป็นบวกแต่อันนี้เรายังมีเลขชี้กำลังที่ติดลบอยู่เพราะฉะนั้นแล้วครับ ข้อนี้ก็จะได้ สี่ วาย ยกกำลังเจ็ด ส่วนด้วย x ยกกำลังสาม z ยกกำลังแปดไม่งงนะเพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนดันลงมาข้างล่างมันจะเป็นบวกอยู่ข้างบนดึงลงมาข้างล่างมันจะเป็นบวกซึ่งพอเราพอเรา พูดเร็วไปไหนเนี่ยพอเราจัดรูปเสร็จป้าบ นะครับ มันก็จะไปตรงกับที่โจทย์ต้องการพอดีเขาบอกว่า ไอ้พจน์เนี้ยเท่ากับ สี่ วาย ยกกำลัง a x ยกกำลัง b z กำลัง c นะ มันพอทำให้เราสามารถสรุปได้ไหมครับ สรุปว่า ไอ้ตรงที่อยู่เลขชี้กำลังของ y คือใครครับตามที่โจทย์ต้องการ คือ a ของ z คือใครครับของ z ก็คือ b ส่วนของ c คือ <laughs> ผู้ผิดของ z ก็คือ c นะครับ สมมุติให้ a เป็นเจ็ด b เป็นสามแล้วก็ c เป็นแปดเขาให้หาค่าของอะไรครับ a ยกกำลังสอง b บวก c ยกกำลังสองเราก็หาค่ามาเลยครับ a ยกกำลังสองคือสี่สิบเก้า คูณกับ b เฉยๆก็คือสามสุดท้ายไปบวกกับ c ยกกำลังสอง c คือแปดคือแปดกำลังสอง เอาหาค่ามาครับ สี่สิบเก้าคูณสามได้เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเศษเจ็ดทดสอง เศษเจ็ดทดสอง สาม สี่สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บวกกับอ่าวันนี้หาย แปดกำลังสองได้หกสิบสี่คำตอบคือเท่าไหร่ครับ คำตอบคือสองร้อยสิบเอ็ดนะครับสองร้อยสิบเอ็ด ตอบแรกสองร้อยสิบเอ็ดนะครับ อาจจะดูใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะครับ มันก็จะแป๊บเดียวนะครับผมเชื่อว่าแบบนั้นนะครับ โอเค ผ่านไปนะครับสำหรับข้อสิบหก จืดจืดจืด สำหรับข้อสิบเจ็ด สิบแปดนะครับผมก็จะ ตัดไปที่ อี พี หก นะครับรอติดตามรับชมในตอนถัดไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็มันผ่านไปแล้วตั้งสิบห้านาทีเดี๋ยวถ้าเกินนี้มันจะไม่น่าดูนะครับเอาเป็นว่ารอติดตาม ชมในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ